แล้วไปดา Porsche คิดว่าไอสัตว์พอพอเป็นดาวเหรอวะถ้าช่องของ racewear ใช่ป่ะต้องอย่างนี้ครับไอ้เหี้ยโชว์ข้างหนึ่งซื้อรถกูได้คันหนึ่งแอคคอร์ดอะ
Very good. See you. Goodbye.
สวัสดีครับผมบังก้า racewear ครับ วันนี้ผมพาไปเที่ยวงาน DasTreffen นะครับที่เมืองทองธานีเป็นงานที่เกี่ยวกับรถ Porsche นะฮะ แกน Porsche เนี่ยผมคิดว่า คือ ผมคิดว่ามันเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับ แล้วแล้วมันก็เป็นรถในฝันของผมด้วยอีกเหมือนกันนะฮะแต่ถามว่าตอนนี้มีตังค์ซื้อไหมไม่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 มีครับ ก็คือรถในฝันก็ให้อยู่ในฝันไว้ก่อนนะครับ แล้วมาเจอคันแรกเลยมาดูคันแรกก่อนเลย คือคันนี้มันก็บอกว่าทีเด็ดเลยแหละนึกออกไหม จี ที สาม อาร์ เอส ดูดิเบรกดูเบรกดูเบรก เฉพาะเฉพาะล้อหลังกูจะลองแล้วเนี่ย เห็นป่ะ แม่งโคตรเฟี้ยว โอ้ดูดิ นี่ดูล้อหน้าล้อหน้าล้อหน้า Pilot โอ้ยยาวอะไรวะเนี่ย Pilot Sport Cup ทู เบรกเบรกแม่งกี่บาทวะเนี่ย ดูจานเอ้ยโอ้โหดูจานเบรกดิ โห แม่งร้องจะร้องเลยว่ะ ผมว่าผมว่าเฉพาะเบรกที่ซื้อ Accord กูได้แล้วเนี่ย เนอะใช่ป่ะ ดูดิแม่งโคตรเท่เลย เท่มาก มันเป็นอะไรที่แบบเท่มากนะโอ้ยฝาโปร่งคาร์บอนด้วยอ่ะ คันนี้แม่งเฟี้ยวว่ะ เฟี้ยวเลยอ่ะ เนอะเฟี้ยวนะโอ้ยดูหางหลังนี่ว่าดูหางหลังนี่ ไอ้หางหลังมันก็เป็นคาร์บอนนี่ว่ะ หางหลังมันคาร์บอนเว้ย ดูดิ ฝันให้ไกลไปถึงครับ คนมันต้องมีความฝันอยู่แล้วนึกออกป่ะ เฮ้ยโอ้โหดูดิ สีเหลือง ทั้งแก๊งว้าว แม่งโคตรโหดเลย แม่งโคตรเท่เลยอะ หมดเลยโอ้นี่อะไรวะบีควิกเหรอ โอ้ยสีเหลืองหมดเลยอะดูดิ โคตรได้เลยอ่ะ แต่ของเราเขาเรียกว่าไง ถ้าช่องของ racewear ใช่ป่ะต้องอย่างนี้ครับเราของเรามันสายซิ่งมันก็ต้อง racing โอ้โหเฮียดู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 ล้อดูล้อดูล้อ เค ดุมเดียว ใช่ป่ะไอ้ Brembo Racing ดูจานดิ นั่นคือรถแข่งอ่ะเทปนอกว่าเฮ้ยดูดูไหนดูภายในดีวะ เอ้ยนี่ถังเติมมันเหรอ เออไว้เติมมันข้างหน้าเว้ยเฮ้ยแม่งโหดว่ะ โหดว่ะ สัตว์โคตรโหดเลยอ่ะ เรียกว่าเขาเรียกว่าตื่นเต้นเลยอ่ะ ตื่นเต้นเลยอ่ะ ได้เหรอ ไอ้เหี้ยเจ้าของไม่อยู่ด้วยสัตว์ไปไม่นั่งเลย ชิบหายโดนต้นตีนไอ้ยังไม่โดนตีเลยแต่เหี้ยโดนลูกปืนไอ้สัตว์
นี่ว่าบังกันนี้ดีกว่า
ไหนไปไหน
นี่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 
นี่รถโบราณนะ แม่งเฟี้ยวว่ะแม่งเฟี้ยวว่ะ เว้ยโอ้ยแม่งเฟี้ยวว่ะ ดูโชว์ว่ะดูโชว์ว่ะ อย่าไปดูเลยเฮียอายเขาไอ้สัตว์ทำไมรู้ป่ะไอ้เฮียโชว์ข้างหนึ่งซื้อรถกูได้คันหนึ่งแลคอร์ดอ่ะอย่าไปดูดีกว่าอายเขาไอ้เฮียเขินด้วย
สนามทดลองแข่งนะคะ
ใช่ป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดินี่นี่นี่อย่างงี้ว่ะ
มีนี่เลยค่ะทางด้านซ้ายมือของดิ่ฉันนะคะ
นี
ใครที่บอกว่าอยากจะ
แม่งโคตรสวยเลยว่ะสวยป่ะ
on top ขึ้นไปอีกก็มาเล่นเกมแข่งกัน
สวยป่ะ แม่งโคตรสวยเลยนะ
นะคะ
สวยมากสวยมากสวยมาก สวยมาก เย็ดโด เย็ดโด โอ้นี่บอกแล้วบอกบอกว่าเท่โอ้ยบอกแล้ว
มาถึงอีกหนึ่งบูธของเรานะคะบูธผู้สนับสนุนนะคะจากบาวฟูนะคะ
เรียกว่าล้อเบาะเบรกเลยนะ ว้าว ล้อเบาะเบรก
ฟิล์มเทคโนโลยีนะคะที่ทันสมัยและถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เฟี้ยวว่ะเฟี้ยวมาก โอ้ยดูคันนี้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 
คุณสมบัตินะคะ มีความแตกต่างจากฟิล์มทั่วไปนะคะทำให้ป้องกันแสงนะคะ
ดูคันนี้ เก้าหนึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กันความร้อนรวมสูงสุดนะคะ
เก้าหนึ่งหนึ่งอาร์ เอสอาร์สามจุดแปด
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และนอกเหนือจากนี้ค่ะ
ผมดูยางหลังดิ
จะนำมาเคลือบฟิล์มกรองแสงรถยนต์แล้วนะคะยังมาใช้กับฟิล์มติดกระจกตามอาคารบ้านเรือนได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ
เอเคยางแม่งเบอร์อะไรวะเนี่ย มิชลินเอ้ยยาง slick ด้วยเอเค ไอ้เหี้ยยาง slick
สวัสดีค่ะ
สามสามห้าเหรอ
เดี๋ยวให้อนุญาตไม่เป็นไรค่ะ ให้ถ่ายรูปก่อนได้เลยนะคะยินดีค่ะ
ยางสามสามห้าสามห้า
สวัสดีค่ะสองสาวสวย
ขอบสิบห้า
สวัสดีค่ะ
มีอะไรมาแนะนำให้พวกเราบ้างคะ
ดูล้อดิ
ก็จริงๆแล้วนะคะตัวนี้เป็นฟิล์มนะคะกรองแสงที่เรานำเข้าจากประเทศเยอรมันนั่นเองแล้วก็เป็นเทคโนโลยีนะที่เรียกว่านาโนเซรามิกนั่นเองค่ะ
แม่งโคตรโหดเลยว่ะ แม่งเท่ว่ะคันนี้โคตรเท่เลยอ่ะ โอ้ชอบว่ะ
ค่ะแล้วมีอะไรอีกไหมคะเพิ่มเติม
สวยมากสวยมากสวยมากคันนี้สวยมาก
มีโปรโมชั่นหรือว่า
แจกเป็น
Accord ผมอ่ะเดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บนะ
เครื่อง กรองอากาศนะคะ
เดี๋ยวขายเลย
กรองอากาศนะคะ มูลค่าสี่พันห้าร้อยบาท
แล้วไปดาวปอร์เช่ดีป่ะ
มีเครื่องชูร้อนให้ด้วยใช่ไหมคะสำหรับใครที่ติดตัวท็อปนั่นเองถูกต้องค่ะอ๋อช่วงนี้อากาศ
ไอสัตว์พอพอเป็นดาวเหรอวะ พอป่ะ ไม่น่าพอนะ
เอาโช้คไปก่อน
เป็นแบบนี้ต้อง
ฮะ
เอาโช้คไปก่อน
เหมาะมากเพราะว่าช่วงนี้พี
ไม่น่าพอ โอ้โหดูดิ
เอ็มสองจุดห้า ก็แบบว่าเยอะ
อื้อหือ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปดูนู่น
เฮ้ยไปดูนู้นว่ะเฮ้ยเสียงเหี้ยวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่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 เฮ้ยเฮ้ยดูหน่อยโอ้ยโคตรต้องบอกว่าโคตรเท่เลยโคตรเท่เลยใส่ดีพี่ใส่ดีป่ะใส่ดีป่ะพี่ใส่ดีป่ะ
ดีมากดีมากครับ
ใส่ดีป่ะเฮ้ยถามคนอื่นดีกว่าถามคนอื่นดีกว่า
ครั้งหน้าครั้งหน้าไปร้านอื่นแล้ว <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่น
ใส่ดีพี่ใส่ดีไหมใส่ดีไหมพี่
ดีมากดี ถอดออกจากห่อก็ใส่เลยครับ
เฮ้
เครื่องเขาสะอาดมาตั้งแต่โรงงานแล้ว
ย เฮ้ยพี่โคตรเท่เลยว่ะ
ใหม่สดเสมอ
เฮ้ยแล้วพี่มีคันไหนที่เด็ดคันไหนที่เด็ดในทีมบ้างพี่
มากันสี่สิบกว่าคันพอดี
คันไหนที่แบบจี๊ดๆเลย
จี๊ดเลยเหรอ
ในสายตาในสายตาพี่ในสายตาพี่คันไหนคันไหนเราดูสายตาคันจี๊ดๆหน่อย มันสไตล์ racewear ว่ะยี่สไตล์ racewear ดูเย็ดโด เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ เฮ้ยแม่งเท่เลยโคตรเท่เลย พี่นี่อ๋อนี่คือพา Rocket Bunny อ่ะพี่ นี่คือพา Rocket Bunny เหรอ อีกี่บาทเหรอพี่
มาได้นะคะ สามารถมาดู
ตกลง Rocket Bunny หรือแพนแดม Rocket Bunny แพนแดมคือมันเดียวกันใช่ป่ะอ๋อมันคืออันเดียวกัน
ด้านในนี้นะคะ
เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ เฮ้ยคันนี้แม่งคันนี้แม่ง ต้องถูกใจแบบถูกใจชาวซิ่งว่ะอย่างเงี้ย แม่งโคตรเท่เลยอ่ะ อ๋อนี่เจ้าของพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรพี่
ใช่ไหม ผมชื่อออสครับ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 
พี่ออสนะครับ พี่พี่ถามไปนิดนึงขอดูเสื้อนิดนึงอ๋อนี่สีขาว
นี่ นี่ครับนี่
นี่สีขาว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 
ฮะ
ใส่ดีไหมพี่ใส่ดีไหม
โหเสื้อตัวนี้นะครับ ถ้าไม่รีบสั่งตอนนี้นะครับ มันจะไม่มีอีกแล้วเพราะมัน limited
อ๋อ อันนี้อันนี้พี่ใส่ถุงลมด้วย
ชาวปอร์เช่นะคะท่านใด
ใส่ถุงลมครับ
เพราะผมเห็นนี่เห็นสติ๊กเกอร์
ใช่ครับ
น่าจะเป็นถุงลมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็
อันนี้เราเราสามารถใส่ที่ไหนได้พี่อย่างนี้
คืออันนี้ผมไปให้ทางอู่
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะเรายังมี
โรโยกาลาด
ครับผม
เขาเป็นคนทำให้พี่หนุ่ม
รักโลกอีกด้วยนะถือไปไหน
อ๋อพี่หนุ่มรายกลานะ
อ่า
ครับ
ทำให้
สวย
แล้วก็ส่วนตัวถุงลมเนี่ย ก็ให้ช่างหลี ช่างหลีพี่หลี
พี่หลี
อ่า พี่หลีเป็นคนจัดเรื่องเอ่อ suspension ช่วงล่างให้ทั้งหมด
ครับผม
ฮะส่วนพี่หนุ่มเนี่ยเขาเป็นคนทำ body part ทั้งหมด
เออเดี๋ยวนะถุงลมนี้ใส่กี่บาทพี่
ถุงลมเนี่ยทั้งทั้งเซตของมันเลยเนี่ยก็แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ใช่มามาทั้งถุงลมแล้วก็มาทั้งโช้ค มันเป็นของของมันมาเองเลย
อ๋อเป็นเซ็ตของมันเลยนะครับ
เป็นของมันเลยใช่ แล้วก็มีตัวนั้นด้วยฮะตัวตัว air pump ด้วยนะ
แอร์ปั๊มด้วย
air pump ด้วย
ล้อล้อพี่ล้อ
ส่วนล้อเนี่ยผมสั่งเอ่อ W Work ให้เขาทำให้
กี่บาทพี่อ๋อคือสั่ง custom เหรอพี่
สั่ง custom ใช่ เพราะว่าสเปคนี้เนี่ยมันมีเฉพาะแค่ตัว Pandem
ครับ
นะฮะที่เขาดีไซน์ขึ้นมาโดยเฉพาะ
อ๋อ
ครับ แล้วก็ชุดนี้ก็สั่งสั่งเอ่อให้พี่หนุ่มเขาช่วยสั่งให้พี่หลีเนี่ยแหละ สั่งให้จากญี่ปุ่นก็
กี่บาทพี่กี่บาท
เอ่อตัวนี้ก็ ตัวนี้ประมาณรวมยางด้วยก็เกือบสองแสน
สองแสนด้วยอืม
ครับเพราะยางนี่เราใช้ยางมิชลิน
ครับ
ตัว Pilot Sport
ครับ
ก็ถือว่ามัน soft เพราะว่ายางมันแก้มเตี้ย
ครับ
รถมันแก้มสี่สามสามสิบเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากได้ยางที่
ครับพี่
soft แล้วก็นุ่มมันจะได้ไม่ไม่สะเทือนเยอะ
ครับพี่ครับพี่แล้ว
ครับ ครับ
part พี่กี่บาทพี่
part นี่ก็ประมาณแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
อ่าประมาณแสนหนึ่ง
คือคือมือหนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเลยใช่ใช่ใช่
ก็คือก็คือ ไม่รวมทำสี
ไม่รวมทำสีครับ
เครื่อง เครื่องทำอะไรบ้างพี่เครื่อง
เครื่องเครื่องตอนนี้ผมยังไม่ทำอะไร เพราะว่าอ่าผมเน้นในเรื่องของตัว
คือเครื่องเดิมๆเลย
body body ก่อน
เอาสวย
นะฮะเอาสวยก่อน ส่วนเครื่องเนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้ผมให้พรรคพวกเขาดูให้อยู่
ครับ
ก็ถ้าถ้าจะเปลี่ยนก็คงเป็นรุ่นตัว สามจุดสี่
ครับ
เพราะว่ามันจะเข้ากับเกียร์
ครับ
ของตัว Tiptronic ได้พอดี เพราะของผมไม่ใช่เป็นตัว
อ๋อ
พี ดี เค
คือพูดง่ายคือเปลี่ยนเครื่องจากอีกรุ่นพี่รุ่น
ฮะฮะ อีก อีกรุ่นอีกรุ่นมาลงเลย มาลงแล้วใส่คันนี้ได้เลย
อ๋อ
ใช้เกียร์เดิม สามารถใส่ได้เลยครับ
อันนี้เป็นออโต้ใช่ไหมพี่
เป็นออโต้ครับออโต้
เครื่องสามพันสี่ เอ็น เอ
คือตอนนี้มันสองพันเจ็ดแล้วผมจะเปลี่ยนสามเป็นสี่กันเองใช่
เอ็น เอตู้ตู้กี่บาทพี่เครื่องตัวหนึ่ง
ฮะฮะเป็นออโต้ เอ่อเครื่องตัวหนึ่งเนี่ยก็เกือบสามแสน
เกือบสามแสนเลย
เกือบสามแสนใช่
ต้องต้องมีเงินเท่าไหร่เนี่ยพี่จะซื้อรถรุ่นนี้ได้เดิมๆพี่
เอ่อเดิมๆรุ่นนี้เนี่ยถ้าหาสภาพสวยๆเลยเนี่ยก็มีสองสองขึ้นไป
มือสองพี่มือสอง ครับ สองขึ้นไป
สองปรับไม่เกินสองห้านี่ก็น่าจะน่าจะหาได้สภาพสวยๆเลย
ครับ เขาเรียกว่าไอเคน้อยใช่ไหมพี่
แค่น้อยใช่แค่น้อยครับ
เคน้อย คันนี้พี่แต่งหมดไปกี่บาทพี่
คันนี้ผมเบ็ดเสร็จไปประมาณเกือบห้าแสน
ห้าแสนก็คือพูดง่ายกำตังสามล้านจบ
ประมาณสามล้านจบใช่ครับจบ
จบเลย โอเคพี่
ใช่ใช่
ขอบคุณมากนะพี่ครับขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ
ครับ ได้ครับครับ
ครับ
ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ว่า
ภายในงานของเรานะคะยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะที่จะมาเพิ่มสีสันและความสนุกให้กับชาว
พอละแสงหมดละ แสงหมดแล้วเฮ้ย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 เดี๋ยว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 
Porsche ทั้งโซนอาหารและก็เครื่องดื่มจากร้านอาหารชื่อดังนะคะ
ดูดูนี่ว่ะดูแล้ววิ่งดีกว่าดูวิ่งหน่อย ฮะ
นี้
แฟนคลับครับแฟน
โอ้ขอบคุณครับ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 
รอบงานตลอดเลยนะคะให้ทุกท่านได้
เออเวลาเราเจอแฟนคลับก็
ถ่ายรูปกันอย่าลืมนะคะ
ดีใจนะรู้สึกตื่นเต้นนะ
and แชร์แล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วย
เฮ้ย นี่สีส้มโคตรทีเด็ดเลยสัตว์
เราจะได้เข้าไปชมภาพสวยๆกันภายในงานปีนี้ของเรานะคะเป็น
เราก็ถ่ายรูปกันเว้ย อือหือ
ส่งท้ายปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะคะ
เฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะ
กับงาน DasTreffen ค่ะ
เฮ้ย
มาเนีย
ไอ้นี่มันคือมันต้องเติมน้ำมันเหรอ มันต้องเติมน้ำมันเหรอ ไฟฟ้าเหรอ มันเยอะว่ะเยอะว่ะเฮ้ยโอ้โห ไปไปไหนต่อพอแล้วมั้ง รอบงานเหรอ